มีอีกเรื่องหนึ่ง วงในสุดๆคนนี้ไงเล่า ที่แม่เลือกเอง อันนี้ก็วงในสุดๆนะ คุณรู้ไหมทำไมว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมตอนนี้ แอดมินเขา ยังเหนียวแน่น แอดมินที่ยังหลงงมงายอยู่ยังเหนียวแน่นอยู่เพราะอะไรรู้ปะ เพราะอะไรรู้ปะ ฉันจะบอกให้ฟัง มันจะมีแอดมินคนหนึ่ง ไม่ มันจะมีแอดมินคนหนึ่งที่เป็นคนคุมทุกอย่าง เป็น center คุมทุกอย่าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ แอดมินคนนี้จะเป็นคนคุมโซเชียลทุกอย่างในการผลิตสื่อตัดต่อคลิป นะคะพูดแทนคุณแม่ คนนี้เลยนะ แอดมินคนนี้เขาจะพูดในกลุ่มแอดมินด้วยกันนะคะ ได้มีการพูดคุยกันกับแอดมินที่ยังอยู่ณตอนนี้เนี่ย นะ ว่าได้มีการจัดสรรจากเบื้องบนนะ มีการ test ระบบ จากเบื้องบน ถ้าไปฟังดีๆจะมีคลิปหนึ่งที่แอดมินคนนี้ชอบพูดตลอดว่า test ระบบ test ระบบจากเบื้องบน ว่าพระอนาคามีน่าจะเลือกใครระหว่างนี้นะคะนั่นจะเป็นแอดมินองครักษ์ แบบฉบับเต็มที่จะได้ไปสู่อีกภพภูมิหนึ่ง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากวงใน แอดมินด้วยกันรู้เพราะแอดมินคนนี้เป็นคนไปพูด test ระบบ เขาจะคุยกันว่า ถ้าครั้งนี้เราชนะทุกอย่าง อาจารย์น้องจะดังไปทั่วโลก ทั่วจักรวาล อะไรก็ฉุดไม่อยู่ จะมีลูกศิษย์ลูกหานับหมื่นนับแสนนับล้านเข้ามา และคนที่ได้คัดสรรจากระบบเบื้องบน ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องบนได้วางแผนทั้งหมดไว้แล้ว เพื่อทดสอบว่าเหล่าแอดมินเนี่ยจะต้องผ่านไปให้ได้ เป็นการคัดกรองแอดมินเพื่อวันข้างหน้า หากผ่านไปได้น้องจะดังระดับโลกอินเตอร์ การที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นเจตจำนงของเบื้องบนนะคะ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้รู้จักกับน้องและคำสอนมากขึ้น เป็นการคัดเพชรในกองขี้กองทราย ไม่ต้องกังวล ในสิ่งที่เกิดยังไง ไม่ต้องกังวลเลยในสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะเขาบอกไม่ต้องกังวล ข้างบนจะต้องช่วยน้องบนใดเนาะบัดนี้เนาะ เพราะถ้าไม่มีน้องเนี่ยนะถ้าไม่มีน้องเลยก็ทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ เวรกรรมจะตามพวกที่กระทำกับน้องเอง หากใครไม่หนักแน่นก็ต้องหลุดออกไปเองเพิ่นว่าได้ กำลังขู่แอดมินว่าแอดมินคนไหนที่ยังอยู่เนี่ยจะได้หลุดไปยุคพระศรีค่ะ ตอนนี้เบื้องบนกำลังทดสอบระบบอยู่ test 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 ป๊าด ซุ่มซื้ออันนี้กะ ข่าววงในจากกลุ่มแอดมินเนรมิตเทวาจุติ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่มีแอดมินคนไหนเนี่ยออกจากกลุ่มเลยในขณะนี้นะเวลานี้กลัวหลุดกลัวไม่ได้ไปต่อในยุคของพระศรี คนลุกเลย วัดพระศรี อ๋อไม่ใช่ยุคพระศรี ศรีธัญญานี่ ข้างบ้านดิฉัน เดี๋ยวดิฉันจะติดต่อสาธารณสุขให้ มายกแก๊งมีส่วนลด พิเศษ จัดให้แจ่มๆนะคะ10 แถม 1ฟรีค่ายา1 เดือน นะโปรโมชั่นพิเศษจัดให้เลย นะคะ ให้ไปลากมาเองมีค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้า มาแบบมากันเองเนี่ยนะคะ อยู่ฟรี1 เดือนไม่มีค่าใช้จ่าย เลือกเอา <laughs> โรงพยาบาลสุราษฎร์เอาไม่อยู่ค่ะพี่ค่ะ เอาไม่อยู่จริงๆ เดี๋ยวนะ ตายแล้ว ข้อความนี้นะคะกลุ่มแอดมินจะรู้ดีค่ะว่า พวกคุณพูดกันจริงหรือเปล่า ว่าให้อดทน ใครที่หลุดออกมาแล้วก็จะไม่ได้ไปยุคพระศรีแต่ใครที่ยังทนอยู่ตอนนี้ข้างบนกำลังเทสระบบเพื่อคัดกรองแอดมินที่จะเป็นองครักษ์พิทักษ์น้องในอนาคตเพราะหลังจากนี้ไปถ้าน้องหลุดพ้นทุกอย่างนะคะน้องชนะแน่นอนนะคะน้องจะดังไกลไปทั่วโลก
โลกใบไหน
โลกใบไหน
ใบนี้หรือใบแรก
เทสระบบ คิดได้ยังไงก่อน คิดได้ยังไงว่าคือการเทสระบบ เอ๊ะ ข้อมูลพวกนี้มีแต่แอดมินนิรมิตนะคะที่รู้ อ้อรู้ได้ไงอะ อ้อรู้ได้ยังไงอะ คืนนี้จะนอนหลับกันหรือเปล่า แหม ไลฟ์สดนั่งสมาธิอวยอีกแล้วกบเกลื่อน ระแวงแล้วสิ มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่หลอกให้แอดมินอยู่ทำงานให้เขาไงคะ มันเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่หลอกให้แอดมินอยู่ทำงานให้เขาไงคะ แอดมินพวกนี้ก็ บางคนก็เป็นคนดีมากเลยนะคะ แต่บางคนก็ไม่มีสมอง ยุคพระศรีอีก 2,000 ปีมึงบ้าเปล่า เอาชีวิตที่เหลืออยู่ไปทำให้ครอบครัวตัวเองมีความสุขค่ะ อย่ามาเพ้อเจ้ออะไรแบบนี้ อย่ามาเพ้อเจ้ออะไรแบบนี้ มันตลก อวยลูกเป็นตุเป็นตะ คือคุณจะพิสูจน์อะไรได้อะ คุณขึ้นให้การกับศาลคุณบอกว่า คุณพิสูจน์อะไร มันพิสูจน์ไม่ได้เลยในสิ่งที่คุณอ้างมาว่าคุณเป็นพระอนาคามีหรืออะไรเนี่ย กำลังสร้างภาพต่อ สร้างแอร์เอง อ๋อ ไอ้นั่งสมาธิเป็นการสร้างภาพเนาะที่เหลือก็แวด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 ในไลฟ์สดเหมือนเดิม เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องพุทธศาสนาเลยค่ะ เขาไม่ได้มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลยความรู้งูงูปลาปลาค่ะ ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ยังมาบิด เบี้ยวอีกยังมาบิดเบือนอีกไปก๊อปมาจากเน็ตแล้วยังมาบิดเบือนว่าเป็นของตัวเองอีก ไม่ต้องถอนแล้วค่ะคุณแม่สู้ๆ ส่วนเรื่องที่ทนายอนันต์ชัยเปิดเรื่องออทิสติกอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้ เรามี หลักฐานบางอย่าง ที่เป็นเอกสาร แต่ทุกอย่างก็เป็นคุณแม่เขานะ เป็นคนยิงคำถามเจ้าหน้าที่เอง นะคะ โอ้เห็นแล้วแหละ คือมันใช่แหละ ถ้าเป็น นะถ้าแพทย์เฉพาะทาง ตรวจน้องแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษขึ้นมา ซึ่งเด็กพิเศษเข้าอยู่ในโหมดเด็กพิการนะคะก็คือเข้าอยู่ในกลุ่มคนพิการค่ะ เขาทำเพื่ออะไร ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะ เขาทำเพื่ออะไร คุณคิดว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะหลังๆมามันมีผลประโยชน์เยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะ จากคนบางคนขายที่ตัวเองไม่ได้มาตั้งเกือบ10 ปีเนี่ยลูกเป็นเด็กพิเศษอ๋อลูกเป็นเด็กวิเศษมาเนี่ยขายที่ได้ราคากระตุ้งกระตังเยอะขึ้นมากมายก่ายกองเลยนะ อ้อไม่ได้บอกนะว่าเพื่ออะไรอ่ะคุณไปคิดเอา คุณไปคิดเอาค่ะ น้องไม่รับตังค่ะ แต่น้องให้แอดมินโอนตังเข้าบัญชีพ่อ500แล้วก็มาเล่นเกมแล้วก็โอนคืนขวัญถุงเขา10 บาท น้องไม่ได้รับตังค่ะ